ถ้าวันที่สิบสิงหาทักษิณโผล่ที่ดอนเมือง หรือพอโผล่ที่กองบินอะไรเนี่ยก็จบ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดคือความจริงเอาแค่นี้กันถ้าทักษิณวันที่สิบโผล่มาอยู่ที่นี่ ไอ้ที่ผมพูดล้านเปอร์เซ็นต์คุณคิดดูดิว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีชีวิตสุขสบายต่างประเทศเนี่ยจะยอมกลับมาติดคุกอ่ะ ถ้าเขาไม่มั่นใจ ใครเขาจะทำการตั้งรัฐบาลเนี่ย มันก็คงจะต้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแน่ คุณทักษิณก็จึงมั่นใจที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ก็คงไม่ที่ชัดเจนแน่นะว่างานนี้เพื่อไทย เป็นรัฐบาลแกนนำแน่นอนนายกมาจากเพื่อไทย ตอนนี้นะครับ รัฐบาลที่มีก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย ที่ ที่ได้ยินมานะครับงานนี้ก็คือ อยู่ที่ก้าวไกลจะยอมถอย หนึ่งหนึ่งสอง หรือเปล่าดังนั้นเงื่อนไขที่ เป็นเรื่องติดกันอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองก็มีบางคน ก็พูดบอกแล้วว่า เขาบอกว่าแค่เขาจะไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมือง ที่ มีนโยบาย แก้หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้เขาบอกงี้เขาพูดแบบนี้นะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขา ไม่มีนโยบายที่ร่วมงานกับก้าวไกล <laughs> เห็นไหมเห็นไหมนี่นักการเมืองนะครับ เขาบอกเขาแค่ ไม่ร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสอง แต่เขาไม่ได้บอกซะหน่อยว่าเขาจะไม่ร่วมงานกับก้าวไกล <laughs> เห็นไหมโอ้โห ใช้ได้ <laughs> ดังนั้น ส่วนก้าวไกลเองครับ ถึงแม้ว่าจะดันเดินหน้าหนึ่งหนึ่งสอง มันก็แก้ไม่ได้ แถมยังจะเป็นอุปสรรคในการตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ก็เลย ในเมื่อแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องดันดีครับ ก็ยอมถอยแค่หนึ่งหนึ่งสองเรื่องเดียว มันก็จบนะครับไอ้พรรคที่บอกว่า คือถึงคุณจะยืนยันว่าจะแก้ยังไงก็แล้วแต่ มันก็แก้ไม่ได้แล้วที่มันคือคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ถ้าคุณยอมถอยถอยในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ นะครับผมเขาก็เชื่อว่ามวลชนจะเข้าใจ นะแล้วพรรคที่เคยบอกว่าไม่ร่วมงานกับก้าวไกลเขาบอกเขาไม่ได้พูดแบบนั้นว่าเขาไม่ร่วมงานกับก้าวไกลเขาบอกแค่ร่วมไม่ร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับ ดังนั้นผมเลยเชื่อว่าสูตร น่าจะมาจบลงที่ สามร้อยแปดสิบ ราวๆนี้ดังนั้นถ้าก้าวไกลยอมถอย นะครับก็จบเลย นะครับ เพราะลำพังแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยมันยังไงก็ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก จำเป็นต้องเอาพรรคอื่นมาเติม นะพรรคที่จะมาเติมก็แน่นอนครับ ก็พรรคที่ ยินดี ทำงานกับไม่ได้บอกว่าทำงานกับก้าวไกลไม่ได้แค่คุณถอยหนึ่งสองก็เท่ากับปลดล็อกนะครับก็จะได้มาอีกเจ็ดสิบ นะก็เป็นแปดสิบสองฉะนั้นแปดพรรคไม่พอยังไงแปดพรรคนี่ต้องจับมือกันให้มั่น แต่แค่แปดพรรคมันไม่พอจำเป็นจะต้องมีพรรคมาเพิ่มเป็นพรรคที่เก้า และพรรคที่สิบ ถ้าจะปิดสวิตช์สวจำเป็นต้อง ดึงพรรคขั้วตรงข้ามมาเติม เพราะวันนี้ปัญหาใหญ่ของเราก็คือสวนะ ศัตรูเรามีร่วมกัน นั่นคือสว นั้นเราจำเป็นต้องจับมือกัน เพื่อจะปิดสวิตช์สวให้ได้ ถ้าเรายังมัวเล่นเกมหรือยังยื้อกันมายื้อมาในท้ายสุด เราอาจจะต้องเจอปัญหาของรัฐบาลแห่งชาติ นั่นก็หมายความว่า เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มันก็เหมือนกับการปฏิวัติเงียบยึดอำนาจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่ จะได้แก้รัฐธรรมนูญไหมจะเสร็จเมื่อไหร่ อาจจะกลายเป็นว่าเราจะต้องเสียเวลากันไปอีกนาน นะเพราะฉะนั้น เสี่ยเขาก็บอกว่าผมไม่มีปัญหาที่จะเข้าร่วม ขอเพียงอย่างเดียวคือ ให้ลดดีกรีเรื่องของ หนึ่งหนึ่งสองออกไป ผมก็พร้อมที่จะ เข้ามาเติมเสียงที่ขาดให้นะผมไม่บอกชื่อนะว่าการสนทนานี้ เป็นการสนทนาระหว่างใครกับใครบ้าง <laughs> ก็เดาเองนะว่าไอ้ผมพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้นะเป็นเสียงของใครนะ ดังนั้นว่าวันนี้เราก็ ตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วก็ทำงานกัน หลังจากนั้นก็ ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน แล้วหลังจากนั้นเราก็แก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เราจะแข่งขันกันตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็มีเวลาในช่วงของวันหยุดนี้ ก็ให้ทุกท่านกลับไปคุยกับ บรรดา พรรคพวกพรรคตัวเองกรรมการบริหารพรรค แล้วก็ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง จบข่าว <laughs> ที่ผ่านมาก้าวไกลก็ต้องยอมนะว่า ก็ไม่ยอมเสียต้นทุนอะไรเลยก็ก็ลุยอย่างเดียวนะ มันก็เลยทำให้การตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ แต่พอมาเป็นเพื่อไทย นะครับ มันก็หลายอย่างมันดูราบรื่นขึ้นและง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าไม่เอาฝั่งตรงข้ามมาใส่เลยก็มันก็ไปไม่ได้ นะครับแล้วท้ายสุด ก็จะกลายเป็นรัฐบาลแห่งชาติ นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่วิธีทาง ดังนั้นจำเป็นจะต้อง เอาฝ่ายตรงข้ามมาใส่แต่เรามีเป้าหมายร่วมกันนั่นคือการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับก็ผมเชื่อว่าทางก้าวไกล น่าจะไม่มีปัญหานะ ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหา ก็น่าจะจบออกมาแบบนี้ได้ดีแล้วก็ผมก็หวังว่าการที่คุณมีเสียงถึงสี่ร้อยเกือบสี่ร้อยนี่ครับ ก็คงไม่งี่เง่า ในเรื่องของการ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วผมก็อยากให้ ก้าวไกลอยู่ใน ขบวนด้วย อย่างน้อย ใน กลุ่มเสือโหยเนี่ย ถ้ามีก้าวไกลอยู่ด้วย มันก็น่าจะคอยถ่วงดุลไม่ให้มูมามกันจนเกินไป แล้วก็อยากให้ก้าวไกลเข้าไปช่วยผลักดัน เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จเสร็จสิ้น นะครับบ้านเมืองเราจะได้เดินหน้า แล้วการเลือกตั้งข้างหน้าทุกคนก็แข่งขันกันตามกติการัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็หวังว่า เราจะได้เห็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงกันเสียทีนะครับนะ